สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่กัญญานะคะ พี่กัญญาแอฟริกาใต้ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องสิงโตกินคนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ยไม่พูดไม่ได้นะคะ มันต้องพูด เพราะว่าสิบปีจะมีหนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็รู้สึกว่า เอ่อขอแสดงความเสียใจกับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันด้วยนะคะ ที่มาเที่ยวประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็เปิดกระจกค่ะ แล้วก็สิงโตก็แบบนี้นะคะ เขมือบเลยค่ะ ก็หลักหรือว่ากฎเกณฑ์นะคะท่านผู้ชมเวลาเราไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ก่อนที่จะปล่อยให้เราไปไล่ล่าสัตว์ หรือว่า game park หรือว่า เอ่อ เที่ยวขับรถซาฟารีดูสิงโตดูสัตว์ช้าง อุ้ยช้างหัวสั้น อุ้ยตกภาษาไทยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็มีข่าวสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ เพราะว่าพี่เป็นคนชอบไปเที่ยว ชมธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมไปบ่อยมาก ก็รู้สึกเสียใจกับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ เปิดกระจกค่ะท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วเนาะว่า ห้ามทำอะไรอะไรที่ควรทำไม่ควรทำควรจอดรถรถตรงไหน แล้วก็ไม่ควรจอดตรงไหนนะคะท่านผู้ชมเราต้องปฏิบัติตามนะคะ มาชมกันหน่อยนะคะท่านผู้ชม
An American
เอา เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเปิด
tourist has been mauled to death by a lion at a popular wildlife park near Johannesburg in South Africa.
เห็นไหมคะท่านผู้ชม
Despite park signs, staff believed that the lioness attacked the woman through an open window of the car she was traveling in.
Open the window with the car ท่านผู้ชม
We hand them a slip of paper at the entrance just saying, please keep your windows closed. We explain to them why. But despite this, it seems that the windows were still down. Uh, the lion then sort of lunged at the car and it bit the lady through the window. Our staff immediately rushed over to chase the lion away, and the gentleman that was driving, he sustained some injuries to his arms trying to get the lion out as well.
The lion responsible for the attack will not be put down but may be transferred to a private location. According to local media, it marks the third lion attack at the popular park in the past four months. An American tourist has been mauled to death by a lion at a popular wildlife park near Johannesburg in South Africa. Despite park signs,
ค่ะ ท่านผู้ชมตามนี้เลยนะคะ พี่ก็เพิ่งไปเที่ยวมาที่ Lion Park นะคะท่านผู้ชมก็อาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาคลิปให้ดูตรงที่มันกินคนเขมือบ นักท่องเที่ยวยังไงท่านผู้ชมมันอันตรายแบบไหนนะคะ ชมคลิปพี่กัญญาเลยค่ะ เดือนที่แล้วก็เพิ่งอัดไปนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาโชว์อีกรอบ เพราะว่าเห็นแล้วมัน สลดใจท่านผู้ชม ตอนที่พี่มาใหม่ๆท่านผู้ชมปีสองพัน สองพัน สองพันสองเฮ้ยผิดหรือถูกเนาะ <coughs> ก็สิบห้า สิบหกปีที่แล้ว จำไม่ค่อยได้ท่านผู้ชม สองพัน เท่าไหร่ ค่ะ ก็มีสิงโตขย้ำไปแล้วนะคะ ก็เป็นคนจีนนะคะ สิบ ปีก่อน อันนี้ก็ลงข่าวหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็มีเรื่องที่หนักกว่านั้นท่านผู้ชมวันนี้ก็โอ๊ยอับอายขายขี้หน้าคนไทยมากเลย คนไทยกินเห็ดแล้วเบื่อ พี่จำไม่ได้ว่าตายหรือไม่ตายนะคะ จำไม่ได้จริงๆ ก็เพิ่งมาประเทศแอฟริกาใต้ใหม่ๆ แล้วก็มีข่าวคู่กันมาก็คือคนจีนโดนสิงโตขย้ำที่ game park นะคะท่านผู้ชมก็ไปเที่ยวดูสิงโตเนาะ แล้วก็เปิดกระจกเปิดประตูออกไปถ่ายรูปนะคะ ออกไปถ่ายรูปก็โดนกินไปนะคะ อันนี้ก็ข่าวดัง สิบ ปีกว่าๆนะคะ แล้วก็คนไทยนะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายไม่ไม่แน่ใจนะคะ ก็กินเห็ดแล้วก็เบื่อท่านผู้ชม ของที่ประเทศแอฟริกาใต้ถึงแม้มันจะคล้ายบ้านเราพวกสัตว์พวกอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม มันกินมันกินได้นะคือเหมือนแมงจิ้งหรีดหรือแมงจีนูนแมงอะไรมันก็มีท่านผู้ชมแต่มันก็แปลกมันเป็นสีสันนะน่ากลัว สีไม่เหมือนเราแล้วก็ออกฉุนๆออกขิวๆนะเนาะแล้วมันก็กินไม่ได้กินเข้าไปแล้วก็เบื่อนะคะ อันนี้ก็แปลกมากท่านผู้ชมมันของคล้ายเรา แต่กินไม่ได้ท่านผู้ชม ไปดูคลิปกันก่อนท่านผู้ชมคลิปที่เอ่อ Lion Park นะคะ เดือนที่แล้วพี่ก็ไปมาเหมือนกันไปดูสิงโตตัวเป็นๆนะคะ พี่ก็อัดไว้เหมือนกันค่ะ
Morning.
Morning.
How are you?
Morning.
Good, good.
Well, thanks.
Yep.
Thank you.
Thanks.
Please keep your windows closed, yeah?
Okay. Open your windows, né?
<laughs> ปรับประตูทางเข้าค่ะ เจ้าหน้าที่บอกอย่าลืมปิดประตูหน้าต่างนะคะ Please close your window. เดี๋ยว
Or if you want to leave them open, it's up to you.
ฮ่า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 
<laughs> But you will be a lion food.
มันเป็นภูเขานี่เองนะคะท่านผู้ชม
What are they feeding you?
เขา
Cows.
แล้วก็ขับรถล้อมรอบแล้วแต่โชคนะคะท่านผู้ชมว่าเราจะ lucky ที่จะเจอสัตว์ต่างๆไหม
No entry. Ah. Why not?
Careful where the people go นี่
Come. Tumbling. Move.
ขับรถไปเรื่อยๆท่านผู้ชมแบบนี้แหละเขาเรียกว่าสวนสัตว์เปิดนะคะ มันก็จะเปิด Open everything นะคะ ให้เราขับรถเหมือน game park นะคะ ก็ไล่ล่าตามหาดูสัตว์เองนะคะ ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูอีก
So far, a lot of trees.
So far ไม่มีอะไรเลย nothing
A lot of trees and rocks. Very nice, beautiful. I like.
คุณสามีบอกก้อนหินเยอะแยะเลย แล้วก็ต้นไม้นะคะ เต็มเลย ดูสิแอฟริกาเราแดดร้อนมากวันนี้ ไม่มีอะไรเลย
Don't worry, it's in front.
เสีย big lion โน่นข้างหน้า นอน lie down แล้ว Are you sure you go the right way เหรอ
hundred percent. There's only one road.
hundred percent
<laughs> Look, you, you watch you, watch you nicely. Watch, watch he turn the head. Watch you nicely. Watch.
ท่านผู้ชมมันจ้องมาแล้ว
What's that eyes? Look at,
โอ้ยอีพ่ออีแม่มันใหญ่แต่เนาะ
look at, look at, look at those eyes. They look like lunch.
What to do?
Mm.
โอ้
Can you open your window for me?
ย
<laughs>
โอ้ยท่านผู้ชมมันจ้องเรา
Come.
โอ เคค่ะแล้ว
I'm gonna drive right next to the lady there, look.
ไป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 กลัวแล้ว อีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม
I'll park on her tail for you.
บีบี stop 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 stop
Look at you, look you be.
มันอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม ตัวใหญ่
You can't get closer than that.
มาก No, they got jump to the car.
Take photo, beautiful.
Okay, they beautiful. ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม Not not yet. สิงโตท่านผู้ชม สิงโตแอฟริกาใต้นะคะ วันนี้พี่กัญญาก็อยู่ที่ Lion Park นะคะ Safari South Africa นะคะ ขับรถชมตัวเป็นๆใกล้ๆเลยนะคะ บ๊ายบาย
It's hot in here.
Can't believe first start and see lion แล้ว
They make you exciting. <laughs>
Yeah, really exciting.
Just let's open this window a little bit. Very hot. Please wait for gate to open, only one vehicle at a time. Vehicle. One vehicle.
อ๋อ ท่านผู้ชมเขาเปิดประตูเข้าประตูต่อไปท่านผู้ชม
Lions, lions inside. This is number two. This is number two.
Gate
Okay, gate
number two นะคะ
two. Lions, no?
Lion.
Lions inside. A lot of lions.
A lot of lion. ท่านผู้ชมประตูที่สองก็เป็นสิงโตนะคะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยหายใจไม่ออกรถไม่มีแอร์นะคะ
Open window, honey.
เอาเป็น window ฮันนี่ไม่มีแอร์ โอ้เย่มีประตูหลังด้วยท่านผู้ชมรถช่างแก๊สนะคะอ้ายบี
You drive over them.
บี ทำไมมันนอนเต็มแบบนี้เนี่ยก็จะขับรถชน มันอยู่แล้ว
Let's turn, let's turn. You can see your side. Four babies.
Why in here นะ
I'll go around and come out that side.
Yeah มันจะขับรถชนสิงโตแล้วมันตกใจ มากเลย
You don't see them, no?
ค่ะ
They in the, the ground.
No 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 มันนอนอยู่ท่านผู้ชมเราไม่เห็นมันนะ ต้องระมัดระวังนะคะท่านผู้ชม
Look here under the tree. Look under the tree.
อ๋ อ
Look here. Look here.
เนี่ยนะคะ มันนอนอยู่ตรงนี้นะคะ
Look here. There's a daddy and two, the daddy and two babies.
อันนี้นอนนะคะ อากาศดีนะคะ ใต้ร่มไม้เลยนะคะ
Why do we drive to Pilanesberg to go see lions and we don't see any?
Yeah
Fuck.
you don't know เหรอ
Hmm.
โอ้ยมันนอนเอเรอาร่าแบบนี้เลยท่านผู้ชม สวัสดีค่ะเอลล่าโอ้ย so
Look the little, look the little one.
cute
Look you. What you want?
โอ้ย so cute น่ารักจังเลย <laughs> วันนี้
Okay, there's one, two, three, four mommies, so I wouldn't go play with
มี มี
them.
เอามีอาหารกินไหม Have you got food?
<laughs> Thai food.
<laughs> Have you got
<laughs>
Thai food เอาฝรั่ง food เหรอ
No, I think they like Thai, honey.
You like Thai?
They eat foreign food every day. <laughs>
Thai is spicy ฮะ
Yes, they like spicy. Look.
Spicy ไม่อร่อยลูก โอ้ยอยากจะลงไปอุ้มไปกอดนะ คะ
Look your window. Let me go closer that side.
ลงไปกอดไหมคะ โอเค เอ้ย จับมาอุ้มสักตัวสิ อุ้ย beautiful daddy บีโอ้มันตื่นแล้วหนึ่งตัว
Look, they can't even get up. She's young still, huh?
อืม still young นะคะ อันนี้ก็ฝูงครอบครัวนะคะอู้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 มารบกวนเวลานอนนะคะ รบกวนหรือเปล่าคะลูกๆ ฮะ I wake you up นะ You want Thai food?
Can I toot toot? Can I toot toot?
<laughs> B, don't do that, they get angry. Don't do that.
You see how quickly they get up when you open the door. <laughs>
<laughs> ตัวนี้ก็ใหญ่ดีนะ โอ้ยนอนนอนท่านผู้ชมนอนเต็มเลย
Let's go look the rest because twelve o'clock they feed the lions.
มาให้อาหารสัตว์กันดีไหมคะ จะกิน Thai food หรือฝรั่ง food ลูก ฝรั่งนั่งอยู่ขวามือ ไทยนั่งอยู่ซ้ายมือนะลูกนะเฮ้ยบ๊ายบาย
Same direction.
สองตัวสองตัวท่านผู้ชม